มีน้องมาทวงว่าพี่ลืมทำวิธีการออกบัตรนายหน้าในคอปพอยเออใช่ลืมแล้วจริงๆด้วยโทษทีวิธีการออกบัตรนายหน้าตอนนี้นะจ๊ะเราไม่ได้แบบว่าจะเดินเข้าไปที่คอปพแล้วเราจะสามารถออกบัตรนายหน้าได้ เราต้องทำการออกบัตรนายหน้าด้วยตัวเองในระบบจ้ะขั้นตอนมีดังนี้แต่บอกนิดนึงว่าตอนที่ฉันทำแบบใหม่ๆแรกๆเลยเฮ้ยยังกับแบบไปยื่นเอาอะไรสักอย่างในองค์กรนาซาแต่เอาจริงถ้าเธอผ่านครั้งแรกไปได้ครั้งที่สองเธอก็แบบ เจี๊ยบเจี๊ยบชิบชิบขั้นตอนแรกให้เธอ add ไลน์คปภรอบรู้ค่ะ และก็ทำการยืนยันตัวตนให้ผ่าน เมื่อจบขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านไลน์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เธอเข้าไปที่คปภ e-license ทักมาหาฉันส่งลิงก์ให้ เอาไปกรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆ และขั้นตอนสำคัญมาถึงขั้นตอนการยืนยันเบอร์โทร เมื่อเธอกรอกเบอร์โทร เบอร์โทรปุ๊บไลน์ที่เธอลงทะเบียนไว้มันจะเด้งว่าเธอต้องการทำรายการนี้ใช่ไหมให้เธอกดคำว่าใช่มันจะเด้งมาที่ไลน์คปภรอบรู้ที่เธอไปลงทะเบียนไว้แล้วในขั้นตอน ถ้างงให้จินตนาการตามที่ฉันพูดโอเคไหม ต้องมีสติ ออกเบอร์โทรเข้าไปปุ๊บ ไปกดยืนยันตัวตนในไลน์ให้ทำรายการ จากนั้นทำรายการต่อค่ะกรอกกรอกกรอกไปจนถึงการกรอกอีเมล คราวนี้เธอต้องทำการยืนยันตัวตนในอีเมลด้วย เมื่อเธอกรอกอีเมลไปปุ๊บระบบอะค่ะ มันจะส่งไปที่อีเมลเธอ แล้วเธอก็ต้องไปกดยืนยัน กดใช่ กดใช่ แล้วดูด้วยนะ รหัสที่เขาส่งไปอะกับเมลที่เธอไปยืนยันน่ะ เธอไปกดหาให้เจอว่า x a y c z อะไรก็แล้วแต่ให้มันตรงกับอีเมลที่เขาส่งไปมันจะมีรหัสอยู่ เธอเอ้ยฉันจะบอกว่าขั้นตอนการยืนยันตัวตนในอีเมลนี่นิดนึง เมื่อผ่านขั้นตอนของการยืนยันตัวตนในอีเมลเรียบร้อย เธอก็ทำการกรอกข้อมูลแล้วก็ next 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 ไปเรื่อยๆ ไปจนถึงขั้นตอนของการตั้ง username password นะจ๊ะ มาถึงขั้นตอนนี้แสดงว่าเธอลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าระบบ และหลังจากนั้นก็ไปกดยื่นออกบัตรนายหน้าพอมาถึงขั้นตอนของการยื่นออกบัตรนายหน้าสิ่งที่เธอจะต้องเตรียมก็คือ รูปถ่ายหน้าตรงนะจ๊ะหน้าตรงไม่เอียงโค้งเอียงข้าง พื้นหลังของรูปจะต้องเป็นสีฟ้า เธอเข้าไปทำพื้นหลังรูปให้เป็นสีฟ้าในชื่อเว็บว่า remove bg เธอพิมพ์ว่า remove bg แล้วก็อัปโหลดรูปของเธอเข้าไป แล้วก็ทำการลบพื้นหลัง และก็เติมพื้นหลังสีฟ้า แล้วก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดรูปกลับออกมาเพื่อที่จะเอาไว้รอแน่คราวนี้นึกภาพตามนะ ตอนนี้เข้าระบบเพื่อที่จะไปยื่นออกบัตรนายหน้าแล้วนะ เข้าระบบปุ๊บ มันให้เราอัปโหลดบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เสร็จแล้วก็กรอกรูปเอ่ออัปโหลดรูปถ่าย เสร็จแล้วก็กดคำว่ายื่น จากนั้นค่ะระบบก็จะประมวลผล เสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งก็จะออกเป็นใบเสร็จมาให้เราจ่ายค่าออกบัตรนายหน้า สามร้อย บาท เมื่อเราทำการสแกนจ่ายค่าบัตรนายหน้า สามร้อย บาทเรียบร้อย ให้รอเป็นเวลา สามสิบ นาที เมื่อมีบัตรแนบเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อความมันก็จะเด้งเตือนมาที่ไลน์คปภ.รอบรู้ที่เราไปลงทะเบียนไว้ครั้งแรกว่าเนี่ยบัตรนายหน้าของท่านเรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้วเลขที่เท่านี้วันที่เท่านี้ ก็ให้เราทำการล็อกอินในระบบเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแคปภาพบัตรนายหน้าของเรา และในขั้นตอนที่เราไม่ค่อยจะผ่านกันก็คือรูปค่ะ รูปหน้าตรง รูปหน้าตรง ถ้าระบบมันฟ้องกลับมาว่า ให้มีการแก้ไขรูปภาพก็ถ่ายรูปใหม่เนาะ ถ่ายรูปใหม่จัดแจงตัวเองใหม่ แล้วก็ไปแก้ไข แล้วก็ส่งส่งคำขอไปอีกหนึ่งรอบ ถามว่าหลายคนปัจจุบันเนี้ยก็ใช้บัตรนายหน้าแบบที่ไม่มีรูป <laughs> เพราะว่าไม่ยอมไปแก้ ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน อืม แต่ก็ไปแก้ให้มันสมบูรณ์ดีกว่าค่ะ พอส่งคำขอแก้รูปกลับไปปุ๊บ ก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งกลับมาว่ารูปนั้นอนุมัติไหม ถ้ารูปอนุมัติอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือก็โอเค บัตรนั้นก็สำเร็จสมบูรณ์แบบค่ะ ทำการแคปมาไว้ในมือถือเราได้เลย หรือว่า เอาไปยื่นเปิดโค้ดในโบรกเกอร์ต่างๆได้เลย จบหมดขั้นตอนแค่นี้เองง่ายๆ แต่ แต่ถ้าทำไม่ถูกทักมา แต่ฉันเชื่อเหลือเกินว่าไม่เกินความสามารถของพวกเธอ แต่ถ้าแบบสุดๆแล้วจริงๆก็ทักมา ทักมาหาแม่เดี๋ยวแม่ทำให้เนาะ